สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เรามาเบิ่ง โครงการกำลังสร้างฟาร์มวัว ใหม่ครับ เป้าหมายคอกวัวครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด เมตร คูณ ยี่สิบสี่ เมตรครับ อันนี้เป็น สวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม ที่ปลูกมาหลายปีแล้วครับ ไม่มีความสามารถในการดูแลนะครับก็คือ ใส่น้ำบ่ได้เด้อครับเด้อ คิดว่าค่าใส่น้ำกับค่าขายปาล์มก็คงสิบ่สู้ ค่าน้ำก็เลย ต้องพิจารณาว่าต้องถอยครับ ต้องถอยก็ คงจะถอยแหละครับเพราะว่าบ่ไหว อีหลี ถึงจะมาเฮ็ดระบบน้ำถึงจะ รอเก็บผลผลิตถึงแรงแรงงานการเก็บผลผลิตของเราบ่ค่อยมีปานใดนะครับ สุดท้ายก็ตามความฝันครับ ฟาร์มงัว ก็คอยติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้ก็กระท่อมน้อยครับกระท่อมน้อย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมารีวิวเบิ่งครับกระท่อมน้อย เฮ็ดงานเฮ็ด ด้วยตัวเองนะครับกับครอบครัวนะครับ งบลงทุนก็บ่ค่อยแพงปานใดครับ ประมาณแสนกว่าบาทครับ ก็ จั่งใดก็ฝาก ติดตามนะครับซับกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะมาอัปเดต ฟาร์มงัวต่อไปเรื่อยๆครับ คือตอนนี้ยังทันได้ออกมาเฮ็ด อ่า ตรงนี้เต็มที่นะครับก็คือ ก็ยังคงเฮ็ดงานอยู่นะครับ แต่ว่าคาดว่า กลางปีนี้ก็คงจะจบ เรื่องการเฮ็ดงานนะครับก็คงจะได้มาลุยเต็มที่ ครับ เดี๋ยวมีหยังแนะนำก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวพ้อกันอ่า ep สองครับ